สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้ออะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ อย่าไปงมงายสิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียดนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ Star เปิดมาใบแรกนี่ค่อนข้างดีมากๆ Queen of Swords นะคะ หนึ่งถ้วย Page of Swords Justice นะคะ Death หกไม้เท้า เป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ สามเหรียญ แล้วก็ใบสุดท้าย Devil เป็นเดือนที่ชาวราศีสิงห์มีโอกาสที่จะสมหวังในสิ่งที่คุณคิด สมหวังในสิ่งที่คุณทำด้วยนะคะ ตราบใดที่ไพ่สตาร์ปรากฏขึ้น ตราบนั้นนะชาวราศีสิงห์ก็จะสมหวังนะได้สิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอนนะคะ หรือสิ่งที่มันดูหมดหวังไปแล้ว ที่มันดูริบหรี่เป็นไปไม่ได้ แต่สุดท้ายแล้วมันก็กลับมีความหวังมีแรงฮึดสู้ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นทำอะไรก็ตาม ขอให้มีความหวัง มีความใจสู้ แม้ว่ามันอาจจะดูยากเป็นไปไม่ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความเพียรพยายาม มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้เสมอนะคะ แม้ว่าเราอาจจะเคยล้มเหลว เคยผิดพลาดมาก่อน ก็ขอให้นำมาเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นก็ได้ แล้วก็เป็นเดือนที่ชาวราศีสิงห์จะมีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำอยู่นะคะ จะมีคนรู้จักคุณมากขึ้นนะ ทำให้มีคนอยากมาร่วมงานด้วย หรืออาจจะถูกดึงตัวให้ไปทำงานก็ได้นะคะ ใครที่มองหางานใหม่นะ แทบไม่ต้องหางานเองเลย ก็อาจจะมีคนมาซื้อตัวมาถูกชักชวนให้ไปทำงานด้วยก็ได้ เพราะว่ามีคนเล็งเห็น ในความรู้เล็งเห็นในศักยภาพของคุณ ความมีเสน่ห์ ความโดดเด่น ก็มีแต่คนสนใจนะ มีแต่คนอยากเข้ามารู้จักกับเรามากขึ้นนะคะ ใครที่ทำงานที่ต้องพบเจอผู้คนมากมาย อย่างเช่นเป็นดารานักแสดงนักร้องพิธีกร เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะคะ ก็จะมีชื่อเสียง จะมีผลงานที่มันเป็นไวรัล จนทำให้คุณรู้จักคุณมากมาย บทชีวิตมันจะเด่นดัง มันก็เกิดขึ้นแบบเหนือความคาดหมายก็ได้นะคะ ก็จะมีเรื่องน่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นนะ เกี่ยวกับชื่อเสียง เกี่ยวกับผลงานที่ที่มันจะสามารถพลิกชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้นะคะ ดังนั้นนะเราก็ต้องพยายาม พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะ เมื่อโอกาสที่ดีถูกหยิบยื่นเข้ามา ก็ขอให้ตอบรับในทุกๆโอกาส ซึ่งจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ ทำอะไรก็ตามขอให้ทำจริงๆนะคะ มีความจริงจัง อย่าเหยาะแหยะ อย่าได้ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหานะ ถ้าเรา มัวแต่กลัว มัวแต่ไม่กล้าทำอะไร มันก็ อาจจะสำเร็จได้ยากนะคะ ก็จงเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในความรู้ความสามารถของเรานะ ความสามารถที่โดดเด่นที่จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นเดือนที่ชาวราศีสิงห์จะมีความรู้สึกดีๆ เป็นความรู้สึกที่มันมันเหมือนโล่งใจสบายใจก็ได้ อะไรที่มัน มันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณไม่สบายใจ เรื่องทุกข์ใจต่างๆ มันกำลังจะมาลายหายไปนะ หลุดพ้นไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ ความเศร้า ความโศกต่างๆ แล้วก็จะเป็นความสุข ความสมหวังที่จะเข้ามาแทนที่ อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเรา ใจดีกับเรามากขึ้น มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนดีๆ อาจจะเป็นเพื่อนแท้มิตรแท้ก็ได้นะคะ ที่คอยช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันดีมากๆ ใครที่ดีกับเราเราก็ทำความดีตอบแทนกลับไป ก็จะยิ่งทำให้คุณเป็นที่รักที่เมตตาเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วย เป็นไพ่ แห่งความสุข ความสมหวัง แล้วก็ความรักด้วยนะคะ อาจจะเป็นความรักความสามัคคีที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเราก็ได้ ครอบครัวไหนที่ทะเลาะกัน มีเรื่องไม่เข้าใจกัน ก็ถึงคราวที่จะกลับมาเคลียร์ใจกัน กลับมาเป็นครอบครัวที่รักใคร่กลมเกลียวกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะเป็นเดือนแห่งความสุขความสมหวังนะที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์นะคะ แต่มีเรื่องที่อยากจะเตือนนะสำหรับชาวราศีสิงห์ก็คืออาจจะต้องระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ ความหงุดหงิดง่าย หรืออาจจะทำอะไรแบบวู่วามไปโดยขาดการยั้งคิดนะ ต้องใจเย็นๆ มีสติในทุกๆการกระทำ ถ้าเรารู้สึกว่าเราโกรธโมโห หรือเริ่มที่จะหงุดหงิดแล้วนะคะ ก็ต้องพยายามดึงสติตัวเองกลับมาให้เร็วที่สุดนะ อย่าตัดสินใจทำอะไรโดยที่เรายังโกรธยังโมโห เพราะมันจะทำให้เราขาดความรอบคอบ จนทำอะไรที่มันไม่ดีออกไปก็ได้นะคะ ก็ระมัดระวังด้วยนะ พยายามใจเย็นลง หรือปล่อยวางกับสิ่งที่มันเหนือการควบคุม อะไรที่มันเหนือการควบคุมเราก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไป อ่า เราต้องเรียนรู้รับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้น ก็จะทำให้คุณสามารถที่จะปรับตัวนะกับทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างลงตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีไพ่สตาติก อาจจะเป็นเดือนที่ชาวราศีสิงห์มีการจัดระบบระเบียบชีวิตใหม่ก็ได้นะคะ มีเป้าหมายชีวิตเพิ่มขึ้น มีสิ่งที่อยากทำมากมายเลยทีเดียวนะ แต่บางอย่างก็อาจจะผิดแผนไปบ้างนะคะ ก็เหมือนเป็นเดือนที่อยากจะรีเซ็ตอะไรใหม่ๆนะ เริ่มวางแผนกันใหม่ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะสามารถทำตามแผนที่คุณวางเอาไว้ได้เป็นอย่างดีนะคะ หรือใครที่มีเรื่องของคดีความต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนทำผิด คุณก็จะได้รับความยุติธรรม ถ้าเรา มีความศรัทธาในความถูกต้องนะคะ ทำในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย มันก็จะส่งผลดีกับชาวราศีสิงห์นะ หรือใครที่ถูกเอาเปรียบนะคะ มีคนมาเอาเปรียบเรานะ เราก็จะได้รับความยุติธรรมนะ เรื่องของผลประโยชน์ เรื่องเงินเงินทองทอง อะไรก็ตามที่มันเป็นของเราสุดท้ายแล้ว โชคชะตาก็จะนำพาสิ่งนั้นให้กลับมาเป็นของเราด้วยนะคะ เป็นเดือนที่สามารถได้จบจากบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นปัญหาที่มันคาราคาซังไม่จบไม่สิ้นสักที ก็ถึงคราวที่คุณสามารถเคลียร์ให้มันจบลงได้นะคะ แล้วก็ไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่ดีมากขึ้น มีดวงที่อยู่เหนือคู่แข่งด้วย แข่งขันอะไรนะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับชัยชนะนะคะ ชนะในทุกทิศทุกทาง อาจจะมีเรื่องของการแข่งขัน การต่อสู้ หรืออาจจะกำลังเตรียมสอบเข้าทำงาน สอบเข้าเรียน ก็มีเกณฑ์ที่จะสอบได้สอบผ่านด้วยนะคะ มีดวงที่อยู่เหนือศัตรู ไม่มีใครทำอะไรเราได้ แต่ว่าเราก็อย่าไปตอบโต้ อย่าไปแก้แค้นนะ ควรที่จะอโหสิกรรมให้กันและกันดีกว่า มันจะทำให้เรามีความสุข แล้วก็ใช้ชีวิตนะได้อย่างดีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ถ้าเรามัวแต่ไปจองเวรจองกรรม มัวแต่คิดแก้แค้น ชีวิตมันก็มีแต่ความวุ่นวาย ไม่มีความสุขสักทีนะคะ การอโหสิกรรมมันอาจจะทำยากนะ เราก็อาจจะไม่ทำได้โดยทันที ก็ค่อยๆทำนะคะ มันก็จะเป็นผลดีเหมือนเป็นการได้สร้างบุญกั้นสร้างกุศลนะที่ดีให้กับตัวของคุณด้วยนะคะ เนี่ยมีไพ่พระพิฆเนศปรากฏขึ้นด้วย อาจจะเป็นเดือนที่ชาวราศีสิงห์ได้ไปทำบุญไหว้พระสวดมนต์นะ ไปนั่งสมาธิทำสิ่งที่มันเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณ ได้ไป อาจจะปล่อยนกปล่อยปลาไปทำบุญกับสัตว์ใหญ่ก็ได้นะคะ เหมือนไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้นะเหมือนเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มมากขึ้น จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์มีแต่ความสำเร็จ มีแต่ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้นนะชีวิตถ้าเจอปัญหาเจออุปสรรคก็สามารถเอาตัวรอดได้แก้ไขได้นะคะ ผ่านพ้นนะความยากลำบากต่างๆไปได้ด้วยดี แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแล ขอให้ชาวราศีสิงห์กระทำแต่ความดีไว้นะคะ คิดดีทำดีพูดแต่สิ่งที่ดีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอวยพรอวยชัยให้คุณสำเร็จนะดังที่คุณได้อธิษฐานร้องขอไปนะคะ หรือคำขอพรที่คุณได้ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสำเร็จผลในเดือนนี้ก็ได้ แต่เราก็ต้องลงมือทำด้วยนะ ต้องขยันด้วย จะขอพรจะมูอย่างเดียวนี่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าความสำเร็จมันก็มาจากการลงมือทำ เพียงแต่ว่าตอนนี้โชคชะตามันดูเป็นใจ ทำอะไรก็ดูราบรื่นนะมากกว่าที่ผ่านมา จากที่เคยติดขัดมีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรค มันก็ผ่านพ้นรุ่ร่วงได้ด้วยดีเสมอนะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่ชาวราศีสิงห์จะมีเสน่ห์ในเรื่องของการใช้คำพูด การสื่อสาร การเจรจา หรือคุณอาจจะเป็นคนกลางไปไกล่เกลี่ยปัญหาอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราจะเอาตัวเองไป แบกรับปัญหาแทนคนอื่น ไปแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นเนี่ย อาจจะต้องเซฟเรื่องของความปลอดภัยเราด้วย อย่าไปช่วยเหลือใครเกินตัว เดี๋ยวมันอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเราได้ คือใจดีได้ก็ต้องใจดีแบบมี limit แล้วก็ไม่ทำให้ตัวคุณเดือดร้อนด้วยนะคะนะก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนสำหรับชาวราศีสิงห์นะก็เป็นเดือนที่การพูดการสื่อสาร การเจรจามันจะส่งผลดี โดยเฉพาะเรื่องของเงินนะคะ เหมือนพูดอะไรไปมันก็เป็นเงินเป็นรายได้เข้ามามากขึ้น โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการขายนะคะ เป็นพ่อค้าแม่ค้าพนักงานขาย เป็นนายหน้าเป็นเซลล์นะสามารถปิดยอดขายได้ ได้ยอดตามเป้านะคะ ได้เงินพิเศษนะเงินค่าคอมมิชชั่น เงินที่คุณหวังไว้นะก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังดังไพ่ Star นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณคาดหวังกำลังจะเป็นจริง แต่ก็มีสิ่งที่อยากจะเตือนอีกนิดนึงก็คือ อย่าหลงผิดนะคะ อย่าทำอะไรที่มันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ไปทำเรื่องผิดศีลธรรมต่างๆ คือถ้าเราทำดีอ่ะชีวิตมันก็จะมีแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความเจริญก้าวหน้า แต่ถ้าเราทำเรื่องไม่ดี ชีวิตก็อาจจะฉุดให้ตกต่ำได้นะคะ ก็ระมัดระวังด้วยนะ จง ทำในสิ่งที่ถูกที่ควรนะศรัทธาต่อการทำดีมันก็จะยิ่งส่งผลดีกับดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะคะหรือในทางกลับกันนะอาจจะมีเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงคือเราต้องมีสตินะคะในการใช้ชีวิตหรือถ้าเป็นเรื่องของการเงินเนี่ยจะลงทุนอะไรจะใช้จ่ายอะไรนะพยายามคิดให้รอบคอบแล้วก็อะไรที่อาจจะเป็นเรื่องของ พวกโฆษณาชวนเชื่อต่างๆนะคะพวกมิจฉาชีพที่หลอกให้เราลงทุนนะเราต้องอย่าหลงเชื่อง่ายๆพยายามคิดให้เยอะเอ๊ะบ้างนะคะว่าจริงหรือเปล่านะสมัยนี้มิจฉาชีพก็เยอะเหลือเกินเราก็ต้องเซฟนะเรื่องของเงินเรื่องของผลประโยชน์ของเราให้ดีด้วยแล้วก็ระวังเรื่องของความเชื่อหรือศรัทธาอะไรที่มันเกินขอบเขตหรือมากเกินไปนะคะนะบางทีศรัทธามากเกินไปลุ่มหลงมากเกินมันก็อาจจะทำให้เราเสียทรัพย์แล้วก็ตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพได้นะต้องระมัดระวังเป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนกับชาวราศีสิงห์แต่ก็ไม่ใช่จะเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะเพียงแต่ว่าอยากจะให้รับฟังเอาไว้บ้างมันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะผ่อนหนักเป็นเบาได้ดวงความรักสำหรับคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้รู้จักคนใหม่ๆนะบางทีการรู้จักคนเยอะก็จะมีคนเข้ามาชอบคุณหลงไหลในคำพูดในวาจาของคุณก็ได้นะคะนะด้วยวาจาช่วงนี้มีเสน่ห์ก็จะมีคนสนใจนะเข้ามาจีบเข้ามาคุยอาจจะมาทำทีแบบเป็นที่ปรึกษากันก่อนก็ได้นะคะปรึกษาเรื่องงานปรึกษาเรื่องปัญหาชีวิตต่างๆปรึกษากันไปปรึกษากันมาก็ก่อเกิดเป็นความรู้สึกที่ดีต่อกันมากขึ้นอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ทำงานด้วยกันนะคะเจอกันบ่อยๆก็มีความรู้สึกดีต่อกันหรือไม่อาจจะเป็นเพื่อนนะที่เรียนด้วยกันก็ได้นะคะเหมือนช่วยกันติวนะติวหนังสือนะคะติววิชาต่างๆก็เป็นความสัมพันธ์ดีๆที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์ได้ดีมากขึ้นแต่ถ้าเป็นรักในวัยเรียนนะคะก็อย่าเพิ่งไปจริงจังมากนะเอาเวลาไปทุ่มเทกับเรื่องของการเรียนให้จบดีกว่านะเราตั้งใจเรียนหนังสือให้จบมีงานทำที่มั่นคงก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนดีๆเจอคนที่เหมาะสมกับเราก็ได้นะคะส่วนความรักสำหรับคนมีคู่ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของอาอารมณ์โมโหหงุดหงิดใส่กันบางทีไม่พอใจอย่างเช่นอาจจะหงุดหงิดจากที่ทำงานแล้วก็ อาจจะเก็บมาระบายกับคนใกล้ตัวกับแฟนของเราเนี่ยต้องระมัดระวังด้วยนะคะ คือก็ต้องนะก็ต้องพยายามควบคุมสติอารมณ์ของเราให้ดี หรือพูดจาดีๆต่อกันนะคะ เพราะว่าคำพูดนี่ถือว่าสำคัญมากๆ พูดอะไรผิดนี่ก็อาจจะงอนกันโกรธกันง่ายๆ พูดอะไรก็คิดไตร่ตรองให้ดีนะ เป็นการรักษานะน้ำจิตน้ำใจซึ่งกันและกันนะคะ ก็เป็นช่วงที่คนมีคู่ต้องประคับประคองความรักนะให้สามารถไปต่อกันได้ หนักนิดเบาหน่อยก็ขอให้อภัยซึ่งกันและกัน จะทำให้เป็นคู่รักที่มีความสุขรักกันยืนยาวเพิ่มมากขึ้นนะคะ เรื่องของสุขภาพก็อาจจะต้องระวังโรคที่มันมาจากพวกอาอาจจะเป็น อาอย่างเช่นบางท่านนะคะ อาจจะเป็นนักดื่มก็ได้นะ ดื่มมากก็อาจจะมีผลเสียกับอวัยวะอย่างเช่นตับนะคะ แล้วก็อาการมึนเมาเนี่ยอาจจะทำให้ขาดสติทำสิ่งที่มันไม่ดีออกไป รวมถึงเรื่องของการขับรถด้วยนะคะนะถ้ามีอาการมึนเมาแล้วไปขับรถเนี่ยมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะ ทางที่ดีหลีกเลี่ยงนะคะ พวกอบายมุขต่างๆ หรือของมึนเมาอะไรที่มันไม่ดีทั้งหลายเราอย่าไปเกี่ยวข้องนะคะ มันก็จะเป็นผลดีนะกับตัวเราแล้วก็สุขภาพร่างกายของเราด้วยนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ